โอ้ลูกเต็มเลยวะ
ลูกไหลอยู่นะนี่
โอ้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวน้องหากินมานครับมื้อนี้เฮาสิมาล่าครับตอนกลางค่ำกลางคืนครับมื้อนี้ นี่เฮาก็อยู่กับบ่าวตอมมือเอาครับมากับทีมงานครับ
ทีมงานทีมงานอันนี้บ้าวันครับบ้าวันบ้าวันผู้เก็บฟืนครับ
ครับเฮา ออกล่ายามค่ำคืนครับมื้อนี้
ย่างดีเนี่ย
ที่น้ำตำนี่นี่ตัวหน่อยนานแต่ตำเพียงเอวมึงเห็นบ่เนี่ยไปเห็นแล้วนะ
ใจไหล บนนี้
บ่แยงเด้ทองหัวเข่าคุณ คุณ
ที่เป็นยังใจไหล
อย่าไปย่าน
อุ้ย งูงูเดี๋ยว
ว้าว มึงกับเผามันชั่วๆนี่มันสิบินแค่ห้องเขา
เขาก็เขาหลัว ไปคนละไม้ คนละไม้ขวางทางเลย
เอาอีกบ่ เอา ยื่นยื่นยื่นมาฟรีน้ำแน่หนุ่ง บ่ไกลบ่ไกล เปิดไฟไหมไอ้หนุ่มเปิดไฟฉาย
ตัวอย่างมั้ง
โอ้ไอ้หนุ่มข้างบนใหม่อยู่นั่นเจ้า
โอ้ลูกเต็มเลยว่ะ
ลูกไหลอยู่นั่น
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้
อันนี้เอาแบบ
ฝุ่นลงล่างอีก
เอาแบบชิบหายครับเอา Oh no! เอาแบบชิบหายครับอันนี้
ไม่แม่มันหนีเลย
ไม่ได้
อันนี้มันอยู่หลังหอเนาะอยู่หลังห้องนะครับห้องที่บ่จงไว้นะครับพ่อแม่น้อง ห้องเผาแบบดับแนวเลยครับ
เอาชิม
อ่ะเอาแยกไฟเสนาได้ไหมเนาะ
แม่มันมันนี่เก็บเอาไปทอด
เบิ่งครับ ลูกมันครับ อืม มันมันยังครับ โอ้ใช่ละใช่ละเบาตอมให้เบิ่งได้ไหมเนาะ โอ้ขาวบักคักครับ โอ้หลายกว่านั้น
กูอยากได้แม่มัน
โอ้ ถอด
ทอดไหม
คักเลยเนี่ย
สีถาดคุณนะ ลูกเงียบไร
พูดเหลืออีกถาดนึง
เอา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 ไข่มาใส่ลูกมัน เก็บแม่มันใส่เนาะ
อืม โอ้ยเหี่ยเต็มตีนเลยพุ่นอ่ะ
เอาเงยง่ายขึ้นง่ายขึ้น
โอ้ไอผมมาที่กระคู่ออกเอาใส่กระคู่เพียง
บ่เอาง่ายขึ้น
อืม
เออโอเค
โอ้ลูกเหี่ยเต็มพื้นเลยครับพ่อแม่น้อง
มันบ่ทันตายเลยล่ะ
สุดยอดป่ะครับ โอ้ยเมลูกเต็มเลยครับ
หนาวอยู่
มึงครับกินโชว์พ่อแม่น้องมันด้วยล่ะ
กินแม่มันเลย
<laughs>
เก็บเอาแม่นใส่นะเดี๋ยวไปทอด
กินอย่างนั้นเนี่ยโจ้
แซ่บมันยังเนี่ย
เอาน้ำดับไฟแล้วไป
เฮ้ยตอมเดือตัวนึงตีแม่นั่นนั่นมาค้านอยู่นั่นตีแม่หมงเฮียงไฟน่ะ
นั่นไง
เดี๋ยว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 
เอา
เออ
เคียเคียเคียของดูเคียของดู
ไปลง
มึงครับไอ้กินโชว์ครับ หวานมาสั่นครับ
เอาหันก่อน ฮะ เดี๋ยวเอาใส่ถังเดี๋ยวใส่คู่
เบิ่งเบิ่งมันดันออกมามันดันออกมาเต็มนั่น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 อยู่แน่นั่นนั่นเห็นบ่ ดัน อยู่ได้ทั้งหัวอยู่ได้ดูปาก มีดพ่อ
เอาเคลียร์เคลียร์ลงมาเคลียร์ลงมา เคลียร์เจม
โอ้เขียบนี่นี่ตายซ้ำ
สุกพอดีผมว่า
เขียบสูงพอดี
มันมีหูเดียวนะ
อืมแม่น
ซุกเลยสองหูเดียวสองหูเนี่ย
ให้จีเฮียหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำได้บัด
อันตอนนี้
อืม
เอาเดี๋ยว
ไปตัดเอาใบตองกล้วยมาใส่ด้วย
ปาด หนักเลยนี่มันหลายเลยนี่
เอา
มันครับ
เอาปิดไฟนะปิดไฟนะ ย้อน เออ ไฟทั้ง
มันครับ
ว้าว
โอ
เออ้
ลูกหลายครับ
นี่ไง
ทางนี้แห้งคักครับ
เอาใส่ใส่กระพูดรถเอาเถอะ
ไม่ได้แม่ที่ออกแล้วครับ
เอาวัน ใส่ไลน์
น่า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 ไตเงียบเงียบอยู่เนี่ย
มันจะเป็นห้างนั้นครับจะถาดเหรอ สอง เหยียบใช่ล่ะ
ไต ไตเงียบเงียบอยู่เนี่ย ถ้าจะเก็บ
บดตายเนาะครับเหยียบ
เดี๋ยวเก็บเอาลูกมันก่อนเอามันเอาแม่น
กลัวลูกโปก
เก็บเอาแม่นไปทอด
ตีนคือปูที่กลับไปบ้าน
โอ้ใครตัวพาไปหาหมอเนี่ย เหมือน
ไข่ห่อน
ตอมตอม
ไปไม่ลูกมัน
แม่เป็นเฮียอยู่พี่
ลูกมันเหี่ยวเลย
นี่ครับ
เก็บเลย
ขาวจนพูนอยู่ครับ
เราต้องเก็บทุก ตัวด้วย
โอ้ย
สาดจนเปียกหมดหยอด
เอาเลยครับเอาเลย
นึกว่ามันยังค้างอยู่ปัญหาอะไรมันสาดเลยเนี่ย
โอ้ยมันแตกนี่
เอารถรถใดก็ได้
ดีดหัวไหม
ดีดหัวมัน
ลูกมันเหี่ยวครับ คือว่าบ่เหี่ยหลายปานใดเอาคือเตียเหี่ยหลายกว่านี้
โอ้สุเทียบได้เผาลายบันนี้แล้ว กูตัดแล้วกูยันมันไปนำคนหรือซื้อ เจ้าของว่าทำดีๆ เขาก็ให้มันเน็ตกูคักกูก็
ทำดีที่สุดแล้วต้นมะเขียบตายแล้วนะครับพรุ่งนี้บอกคนนะ
โอ้ย โอ้ย
บอก
ของทั้งหลังของยางมาเบิ่งบ่เห็นติ ค่าตะไคร่ของเขาดินี่
บอก
เขายางมาเบิ่งเขายังว่าอยู่
เฮ้ย
เราเป็นยังไงเอาเอาเอาให้ก่อน
ผมบ่ฮู้ แม่นบ่ล่ะมันก็เจ้าเลี้ยงไว้จี
แล้วก็ขอเจ้าของหัวหนึ่ง
โอ้ยเจ้าของหัวหัวเดียวกันเจ้าของเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยเขาปลูกเขานะ
เฮ้ยลูกมัน
เก็บแม่มันเลยครับ
แม่มันกินได้ครับ
แม่มันนี่ยิกดากเลยครับแล้วเอาตัวทิ่มครับเอาตัวเอาไล่ไปขัวครับ
Oh no! เอ๊ะ
เก็บเอาแม่มันไปได้หา เรียบร้อยครับทีมงานดับแนวครับ
เราไปจุดพวกเพิ่งเรียนออกพอไกลได้หรอ
เรียบร้อยครับมันนี่ผลงาน เป๊ะปะมันนี่ มายางเข้าไปนี่
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็
โอ้มันไงนี่
ครับ ท่านไง
แต่ปล่อยน้อยนึงไง
อืมอันตราย เปิดไทยเปิดไทย โอ้ ถาดแรกครับ
ว้าว ก็
ถาดสองครับ
แต่มีมีสิ่งไหนอยู่เนาะ
มี
ถาดสามครับ
แล้วก็ปลุกหัว
หัว โอ้ นี่ทางเลยครับ สี่ครับโอ้ตัวนี้คือส่งบูมกว่าหมูตัว
ถึงเทื่อห้องไปนั่งสิ ไอ้หน้าปกตัว
สี่ถาดครับ
ที่หน้าปก
มีแต่ถาดงามๆครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสี่ถาดมื้อนี้มื้อนี้เบ้าหนงก็ขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับนะครับ